หยุดรักครั้งนี้ต้องทำยังไงยิ่งคิดยิ่งเหมือนว่าในหัวใจมีเธอเข้ามาอยู่กลาง หัวใจฉัน เจ็บที่ฉันยิ่งคิดยิ่งลืมเธอไปยิ่งทรมานจิตใจทุกครั้งฉันไม่เหลือทางที่จะไป สุดท้ายฉันนั้นต้องทำยังไงยิ่งลืมเธอไปยิ่งจำทุกครั้ง หรือต้องรักเธอตลอดไป
หยุดรักยังไงนะคะเพลงนี้จากซิลนั่นเอง ที่ The New เก้าสิบห้าจุดห้า Virgin Hits นะคะเป็นเพลงที่คุณเลือกมากับ You Choose the Music ของเราด้วย ต่อเนื่องกันเลยนะคะเดี๋ยวนี้นี่โอ้โห เพลงใหม่ๆเยอะมากเลย นี่ก็เป็นเพลงใหม่นะคะของต้นธนสิทธิ์ค่ะ แล้วก็โต The Voice สอง นั่นเองนะคะ ข้อความจากคนแปลกหน้าค่ะที่ The New เก้าสิบห้าจุดห้า Virgin Hits
ลืมตาพร้อมแสงวันใหม่แต่ภายในใจ
รักเธอแค่ฝ่ายเดียวไม่จำเป็นต้องคิดถึงกัน แค่เพียงเท่านั้นก็พอแล้วเธอ
ปิดท้ายกันสำหรับหนุ่มหล่อคนนี้นะคะโป๊ปธนวัฒน์นั่นเองเธอไม่ต้องค่ะประกอบละครรักออกฤทธิ์นะคะกับมิวนั่นเอง
Hits in School ร่วม Health โดย ราชเทวีคลินิก จบทุกปัญหาสิวรอยหลุมสิว แผลเป็นและคีลอยด์ด้วย Aesthetic Scar
ทิ้งท้ายกันดีกว่านะคะสำหรับหนึ่งกิจกรรมที่เราจะไปมันกันนะและหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะไปแต่โอ้โหเปิดโอกาสให้น้องๆเนี่ยนะคะวัย teen ค่ะกับกิจกรรมของเราเนี่ยฮะ Health Health มากๆเลยนะคะก็จะชวนวัย teen เนี่ยมาเรียนรู้แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยสนุก Health นะคะไปกับ Be Hit in School ค่ะตอน Teen Health กำลังสองนะคะก็จะยกทีมเนี่ยบุกโรงเรียนชวนน้องๆมาเรียนรู้สนุกไปกับเรื่อง Health Health นะคะพร้อมกับค้นหาวัย teen ที่มีความสามารถกับการประกวด His Academy ปิดท้ายด้วยคอนเสิร์ตสุด Health กับ Stamp นะคะ Slot Machine ครับคัชชาต้นธนสิทธิ์นะคะนนทนนท์หกสิบ Mile นะคะแล้วก็มีก้างมีเต้มีวง Shopping Bag ด้วยนะคะก็รับรองว่าจะสนุกแน่นอนแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราได้รายชื่อโรงเรียนที่จะเข้าไปร่วมกัน Health แล้วนะคะยังไงติดตามความเคลื่อนไหวได้ทุกช่วงดีเจเลยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดมาเช็คค่ะแล้วก็รายงานตัวพร้อมกับอัปเดตความ Health กำลังสองได้ที่ virgin hits dot com รวม Health กำลังสองนะคะแลคตาซอยห้าร้อยฝาเกลียวค่ะน้ำผักผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Unif All You Need นะคะบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด Brico Printer แล้วก็ยีนรีบายอ่ะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่แล้วกันนะคะสิบโมงวันศุกร์แล้วด้วยโอ้ยแต่ละเวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินนะคะ Stay Hits กันแล้วกันกับ The New เก้าสิบห้าจุดห้า Virgin Hit
คาบเรียนแห่งความสนุกกำลังจะกลับมาอีกครั้ง ได้เวลาไป Health กันแล้วใน Hits in School ตอน Teen Health กำลังสอง The New เก้าสิบห้าจุดห้า Virgin Hits และราชเทวีคลินิก จบทุกปัญหาสิว รอยหลุมสิว แผลเป็นและคีลอยด์ด้วย Aesthetic Scar ยกทีมบุกโรงเรียน ชวนน้อง ๆ มาเรียนรู้สนุกไปกับเรื่อง Health Health ปิดท้ายด้วยคอนเสิร์ตสุด Health กับ Slot Machine สแตมต้นธนสิทธิ์นนทนนท์ซิตี้มายกังเต้จากเดอะสตาร์สิบช้อปปิ้งแบ็คและคชา แล้วมาเช็คชื่อรายงานตัว พร้อมอัปเดตความ Health กำลังสองได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เวอร์จินฮิตส์ ดอท คอม ร่วม Health กำลังสองโดย แลคตาซอย ห้าร้อย ฝาเกลียว น้ำผักผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยูนิฟ ออยูนิดบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด และริโก้ปรินเตอร์
ประสบการณ์จากผู้ใช้ เค เค Box Application ผ่านสมาร์ทโฟน
เค เค Box ทำให้การเดินทางของผมสนุกมากขึ้น เห็นเป็นแอปฟังเพลงแบบเล็กๆนะครับ แต่จุเพลงได้มากกว่าถึง สิบ ล้านกว่าเพลงเลย ไม่ว่าจะไปที่ไหนผมก็ไม่เบื่อ เพราะมีโหมดออฟไลน์ให้ฟังเพลงโดยที่ไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตก็ได้ เที่ยวที่ไหนแค่มี เค เค Box ก็ไม่เหงาอีกต่อไปแล้ว
ดาวน์โหลด เค เค Box ได้ที่ App Store และ Play Store สำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส พบสิทธิพิเศษจาก เค เค Box รายละเอียดเพิ่มเติมกดดอกจันแปดแปดแปดแล้วโทรออกหรือ เอ ไอ เอส Shop ทุกสาขา
นมตาฟาร์มโชคชัย นมโคสดแท้ส่งตรงจากฟาร์ม
นมตราฟาร์มโชคชัย วิตามินมากมายและแคลเซียมที่สูง
มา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 ดื่มนมตาฟาร์มโชคชัย
มาดื่มนมตาฟาร์มโชคชัย
แข็งแรงสมวัยโชคชัย
สดใหม่จากฟาร์มทุกวันสะอาดแน่นอนไว้ใจต้องฟาร์มโชคชัย
นมตาฟาร์มโชคชัยนมโคสดแท้ส่งตรงจากฟาร์ม
นี่พี่เผือกรถใหม่ผมมีเซอร์ไพรส์เยอะดูนี่หลังคาสูงห้องโดยสารกว้างพื้นที่วาง
วางขาสบายสบาย
โอ้โหทำไมรู้แล้วเนี่ย
ขับแล้วด้วยนี่ไง All New Suzuki Celerio สมรรถนะเกินตัวจบป้า
ยังผ่อนเริ่มต้นเพียง สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทต่อเดือนพร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งและลุ้น Celerio พร้อมน้ำมันฟรีหนึ่งปีเมื่อทดลองขับวันนี้ถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้เซอร์ไพรส์ได้อีกได้อีกได้อีกที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศ
All New Suzuki Celerio ทุกที่คือทางของเรา ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ Levi's ให้คุณเปลี่ยนยีนตัวเก่าเป็นยีนตัวใหม่ได้ใน Levi's Swap Jeans ยีนเก่าแลกยีนใหม่ กางเกงยีนเก่ามีค่า หนึ่งพัน บาททันที เมื่อแลกซื้อสินค้า Levi's สองพันเก้าร้อย บาทขึ้นไป กางเกงยีนเก่าพร้อมเสื้อเก่ามีค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท เมื่อแลกซื้อสินค้า Levi's สี่พันสองร้อย บาทขึ้นไป และรับทันที Cash Coupon มูลค่า หนึ่งพัน บาท ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ที่ร้าน Levi's ทุกสาขาทั่วประเทศ สาวกยีนไม่ควรพลาด
สี่ปีมีครั้งเดียวที่คนทั้งโลกจะร้องเป็นเสียงเดียวกัน สนุกลุ้นสนุกเชียร์ศึกลูกหนังโลก สองพันสิบสี่ กับไทยรัฐ เพียงซื้อไปรษณียบัตรทายผลแชมป์โลก ก็มีสิทธิ์ลุ้นโชคใหญ่กว่า สี่สิบ ล้านบาท หาซื้อได้แล้วที่ไปรษณีย์ทั่วประเทศ หรือที่บุรุษไปรษณีย์ Family Mart และท็อปทุกสาขา พิเศษ สิบ ดีไซน์ ลุ้นก็ได้สะสมก็ดี ยิ่งซื้อเยอะ ส่งเยอะ ยิ่งมีสิทธิ์ลุ้น หมดเขตส่ง สิบสาม กรกฎาคมนี้ ก่อน หกโมงเย็น สนุกที่ได้ลุ้นไม่หมกมุ่นการพนัน
สามซองเก้าสิบเก้าฮะสามซองเก้าสิบเก้าอะไรนะ คอลลี่คอลลาเจนสามซองเก้าสิบเก้าบาท สูตรใหม่คอลลี่คอลลาเจนกินแล้วสวย ขาว ขาวขึ้น ขาวขึ้นอีก ขายดีอันดับหนึ่งการันตีด้วยยอดขายกว่าหนึ่งล้านกล่อง สวยง่าย ซื้อง่าย จ่ายสบายๆ แค่ เก้าสิบเก้า บาทที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาที่ร่วมโครงการ คอลลี่คอลลาเจน สวยทุกวัน ขาวทุกวัน
ที่สุดแห่งมหกรรม Comic Con ระดับโลก Bangkok Comic Con ครั้งแรกที่รวบรวมสตูดิโอยักษ์ใหญ่จากฮอลลีวูดพร้อมเวทีสนทนาในวงการอุตสาหกรรมบันเทิงรวมพล character ในแบบไม่ธรรมดา พร้อมค่ายของเล่นและของสะสมชื่อดัง Bangkok Comic Con สี่ถึงหก กรกฎาคมนี้ Royal Paragon Hall ชั้น ห้า สยามพารากอน บัตรราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สนับสนุนโดย บริษัท True Corporation จำกัดมหาชน บริษัท Toyota Motor ประเทศไทยจำกัด สร้างสรรค์โดย บี อี ซี Tero True Vision คุณกำลังฟัง